คนไทยทั่วโลกนะครับพี่น้อง คนไทยอยู่ในประเทศนะครับและพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับใน Facebook Live นะครับค่ำคืนของวันศุกร์นะครับ ก็มีหลายประเด็นนะครับในวันนี้นะครับ ที่มาพร้อมกับ17คดีนะครับ ที่โดนรุมกินโต๊ะนะครับในวันนี้ ก็ขอพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมด4คลิปนะครับที่จะเปิดนะครับ ให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ ไม่รู้ข้อมูล เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็จะเปิดให้ฟังแล้วก็ จะมีที่มาของ เด็ดปีกนะครับ เจ๊กอนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเด็ดปีกเจ๊กอนะครับในวันนี้ก็จะมีการบอกถึงนะครับเด็ดปีกเจ๊กอว่าจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่อง หลายๆเรื่องนะครับเรื่องของการเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพในการหลอกลวงนะครับ เริ่มต้นนะครับผมเองก็ ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้กำลังใจมาอย่างมากมายนะครับทั้ง โทรศัพท์และใน inbox ชมรมนะครับคงไม่ได้มีจดหมายมานะครับเหมือนเจ๊บางคนนะครับที่บอกว่ามี นะครับมีคนส่งจดหมายมาให้ทั่วประเทศนะครับ ก็ของผมนะครับทั่วโลกครับไม่ใช่ ในประเทศอย่างเดียวนะครับมีทั่ว บอกก่อนนะครับว่า เมื่อวานนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับทาง นะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านที่ปรึกษานะครับได้แจ้งผมทราบว่าขณะนี้นะครับทางผอ.โรงเรียนนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไม่ให้นายปีนะครับทำการสอนหนังสือกับเด็กนักเรียนแล้วนะครับ ซึ่งท่านยืนยันมาแล้วในสัปดาห์หน้านะครับท่านจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้มีการมอบพยานหลักฐานนะครับเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับเกี่ยวกับข้าราชการ ที่เล่นหวยใต้ดินนะครับมี ศาลปกครองสูงสุดลงโทษด้วยการไล่ออกจากราชการนะครับดังนั้นอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญพร้อมกับหลักฐานที่นะครับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนของนายปีนะครับว่าเล่นหวยใต้ดินนะครับก็เป็นหลักฐานสำคัญในการที่นะครับนำไปสู่ การตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีคำสั่ง ใดๆตามมาก็ขอให้ติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งวันนี้นะครับคณะกรรมการสอบวินัยนะครับได้ส่งเรื่องมายังกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับสัปดาห์หน้าก็คงมีรายงานข่าวแล้วก็มีข้อมูลซึ่งผมจะไปติดตามความคืบหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ นายปีนะครับที่จะมีบทลงโทษอย่างไรเกี่ยวกับการเล่นหวยใต้ดินซึ่งเป็นการผิดนะครับวินัยร้ายแรงของข้าราชการนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ17 คดีที่ถูกรุมกินโต๊ะนะครับ เฉพาะนะครับ นายสุกรนะครับคดีคนเดียวนะครับ8 คดี นะครับกลุ่มของนายสุกรคนเดียวก็8 คดีไปแล้วนะครับ ซึ่ง ต้องบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า นะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกหมดสำหรับอัจฉริยะนะครับ ไม่ได้หวั่นไหวนะครับ17 คดีที่โดนนะครับ เราก็จะสู้กันครับด้วย กระบวนการยุติธรรมนะครับ เพราะผมเชื่อมั่นว่าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับยังมีความยุติธรรมให้กับผมอยู่ แล้วก็มั่นใจว่าผมเองก็ไม่ได้กระทำผิด กฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ สำหรับ ตัวที่เป็นตัวหลักของ ลุงกินโต๊ะผมนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องรู้อยู่แล้วครับว่า นะครับเป็นระดับซือเป๋นะครับ คนนี้ ยังไม่ยอมหยุดนะครับที่จะกระทำกับผมทุกรูปแบบนะครับ ล่าสุดเนี่ยได้รับรายงานข่าวนะครับจากข้อมูลวงในนะครับว่า ขณะนี้ ร่วมกับติวปิดนะครับ ในการพยายามที่จะหาหลักฐานบางอย่างที่เป็นเท็จนะครับก็คือหาพยานเท็จ มาปักปำผมนะครับว่าไปรับจ้าง นะครับเงิน 30,000 บาท มาใส่ร้ายติวปิดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อติวปิดนะครับยังไม่ยอมหยุดการกระทำที่นะครับเลวร้ายต่อสังคมนะครับผมยืนยันว่าจะเอาติวปิดเนี่ยเข้าคุกให้ได้นะครับ และจะเอา ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับทุกคดีที่เราสามารถทำได้เราก็จะดำเนินคดีกับติวปิดทุกคดีนะครับต้องบอกเลยว่าเนื่องจากว่าติวปิดในขณะนี้นะครับไม่ยอมหยุดการกระทำที่ นะครับ เลวร้ายในการ รังแกคนนะครับแล้วก็ในการกลั่นแกล้งคนนะครับดังนั้นผมประธานชมรมช่วยเหลือกรรมขอประกาศเลยนะครับว่าจะเอาติวปิดเข้าคุกให้ได้นะครับ รวมทั้งนะครับกุนซือผู้มากด้วยเจ้าเล่ห์นะครับ ซือเป๋นะครับผมมั่นใจนะครับว่าผมจะเอาซือเป๋เนี่ยเข้าคุกให้ได้นะครับ ผมให้สัญญาต่อพี่น้องประชาชนเลยว่าผมจะเอาซือเป๋เข้าคุกให้ได้ นะครับถ้าผมเอาซือเป๋เข้าคุกไม่ได้ผมจะให้เหยียบหน้าผมเลยนะครับ นั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปกังวลนะครับเมื่อผมโดน17 คดีนะครับ ผมก็จะแจกให้ทุกคนคนละหลายๆคดีเช่นเดียวกันนะครับเราจะสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเราสู้ในกระบวนการยุติธรรมการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่เป็นอันธพาลนะครับ เป็นคนที่ไม่ดีต่อสังคมนะครับหน้าที่ผมคือเก็บกวาดขยะทั้งหมดให้ออกไปจากสังคมไทยให้ได้นะครับ โดยการบังคับใช้กฎหมายนะครับ คลิปเสียง นะครับของ คนที่นะครับ ยืนยันว่า เราไม่รับรองว่าเป็นเสียงใครนะครับแต่ขอพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันนะครับ ตัดสินเอาเองนะครับแล้วก็พิจารณาเพราะขณะนี้เนี่ย ที่นี่คือศาล Facebook นะครับ เป็นศาลสังคมออนไลน์ไม่ใช่เป็นศาลสถิตยุติธรรมดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะเข้าใจเองนะครับส่วนใครจะบอกว่าเป็นเสียงใครนะครับเรายืนยันว่าณวันนี้คือเราไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงใครนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้รับชมรับฟัง
ปรีชาหลุด
ตัวเองอะไปรูดบอกตำรวจทำไมว่าเล่นใต้ดินพันคูณพันน่ะมันมองหน้าเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรเพราะเราเล่นเองเรา
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะมันตัวเองไปบอกมาเลยว่าอาจารย์ปรีชามัวดีใจถูกใต้ดินพันคูณพันเลขนี้ เราไปบอกมาทำไมเรื่องใต้ดินอ่ะ
เออไม่เป็นไรเราบอกเอง
ไม่ต้องพูดแล้วหยุด
อาจารย์ปรีชาหลุด
ตัวเองอะไปรูดบอกตำรวจทำไมว่าเล่นใต้ดินพันคูณพันน่ะมันมองหน้าเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรเพราะเราเล่นเองเรา
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะมันตัวเองไปบอกมาเลยว่าอาจารย์ปรีชามัวดีใจถูกใต้ดินพันคูณพันเลขนี้ เราไปบอกมาทำไมเรื่องใต้ดินอ่ะ
เออไม่เป็นไรเราบอกเอง
ไม่ต้องพูดแล้วหยุด มโน
เนาะ
ปยามาโทรมาว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไอ้ลุงชัยมันจะ
อืม
มาแจ้งสำรวจที่ดินทัพยามันนั่นนะมันต้องสำรวจทุกปีไง
อ่า
แล้วถ้าเกิดที่มันหายไป
อ่า
ไร่หนึ่งนะเราจะทำไง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีหอยเจงอ่ะที่ชีพให้เราไล่อยู่แล้ว
แล้วถ้ามันหายไปไร่หนึ่งเราจะทำไงถ้ามันรู้อะ
มันต้องรู้อยู่แล้วแหละเพราะมันบอกให้นี่วิชา
มันไม่ให้วันนี้ปยาบอก
เออเรานิ่งอย่างเดียว
ทีนี้
แล้วว่า
ถ้ามันรู้นะ มันไปค้นนะ
อ่ะ
ถ้าไปค้นเจอลายเซ็นมันนะมันฟ้องเราได้นะ
อ่า เราจะไม่ให้เธอต้องเดือดร้อนก็ให้เจมันให้เราก็ฝั่งพิชีพไง
ใช่แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดตัวเองยื่นของฝั่งลุงชัยนะ
อ่า เออ
วันนี้มันจะค้นเอกสารที่อีตานะมันจะเจอ
อืมเนี่ยตาให้มาเอง
เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมาแจ้งสำรวจมันอยู่แล้วปยาบอกแต่มันไม่เซ็นให้พวกเราหรอก
เออ ใช
มันจะมาแจ้งมันที่มันต้องอยู่ครบไง
่
ทีเนี้ยวันนี้ถ้าเราไปแจ้งพวกนี้นะที่มันจะหายไปได้หนึ่ง
เออ ก็เรายังไม่ยื่นของมันก็ได้ยื่นให้เจไง
ถ้ายื่นกับไอ้เจไปก่อนของมันยื่นไม่ได้
เออก็สี่แล้วก็ยื่นหัวเจไป
ใช่ของมันยื่นไม่ได้เพราะมันสำรวจพอดีไง
เออ เออเขาจะสำรวจไม่หมดนะ
ใช่
อืมไม่เป็นไร
ทีเนี้ยเดี๋ยวมันก็มายื่นสำรวจอีกทีเนี้ยมันจะไปชนกัน
อืม ก็ไม่เป็นไรก็คือเราว่าตามเงื่อนไขนี้แหละเดี๋ยวยื่นให้เจไปก่อน
เออ
ให้เธอสบายใจโอเคจ้ะ
ครับพี่น้องประชาชนครับ คลิปแรกนะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า ไม่รู้ใครครับ เล่นหวยใต้ดินนะครับ ไม่รู้ใครว่าเล่นหวยใต้ดินนะครับแล้วก็ ความลับ หลุดไปได้นะครับก็ ผมได้ฝากกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้พิจารณาคลิปเสียงอันนี้นะครับเป็นการนะครับพิสูจน์ความผิดได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือคลิปที่2ที่มีการเปิดนะครับ แม้กระทั่งที่ดินของญาตินะครับก็ ยังคิดจะเอาเลยครับ เห็นไหมครับ ยังคิดจะเอานะครับ ที่ดินของญาตินะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า บุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงนะครับ คิดยังไงนะครับ ก็ต่อมานะครับเดี๋ยวจะเปิดอีกคลิปหนึ่งนะครับให้ฟัง นะครับอันนี้ต้อง กราบเรียนท่านผอ.กองสลากนะครับว่า ทางชมรมนิติกรรมนะครับ ไม่ได้กล่าวหาท่านผอ.กองสลากนะครับเป็นคนที่ในคลิปเสียงนะครับ ได้ระบุเอาไว้นะครับซึ่งนะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษท่านนะครับถ้าหากว่าการเปิดคลิปเสียงนี้นะครับ อาจทำให้ท่านได้รับความเสียหายได้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เป็นบุคคลที่มีการอ้างถึงนะครับในคลิปเสียงนะครับก็ ผมจะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับอีก2คลิปนะครับและเดี๋ยวเรา มาคุยกันเรื่องเด็ดปีกนะครับ เด็ดปีก เจซิตี้นะครับ
มันเป็นเงา
เออเหรอ
ฮัลโหลไปได้มาเลย
เออเพิ่งจะถึง
จะบอกว่า ทนายเขาโทรมาว่ากองสลากเขาเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว
วางไหน
แพ็คใส่ซองแล้วแล้วก็ส่งมาที่ไปทางไปรษณีย์แล้วที่มาที่โรงพักนะ
เออตั้งแต่ เออ
บอก
แต่ไม่ให้ใครเห็น
เขาเป็นความลับของทนายก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ผอ.เขาแพ็คใส่ซองเอง
เออ เออ เออ
ทนายเขาบอกเขาก็ไปคุยกับผอ.ที่กองสลากต้องนาน แล้วก็ไปคุยกับนิติกรก็ไปคุยห้องนู้นห้องนี้เขาไปอยู่มาครึ่งวันน่ะเขาบอกเขาเห็นซองแล้วเขาเลยสบายใจ แล้วก็
เออ
ส่งไปรษณีย์เขาก็
ก็บอกให้ใจเย็นเย็นเดียวกันเออเดี๋ยวเอาไปให้เรื่องท่านจะอยู่โตเขาเซ็นให้
แต่เมื่อคืนฝันดีอีเจ๊
อืม
ฝันว่าไปยาว่าไปบ้านไปพบก็ช่วยกระเจ้าน่ะ พ่อนะให้ฉันเอาของไปไว้บนศาลพระภูมิศาลพระภูมิที่บ้านปยาน่ะ
อืม อืม
ฉันก็เอาไปไว้กลายเป็นกล้วยเต็มศาลพระภูมิเลย กล้วย
กล้วยก็
ไม่ใช่กล้วยธรรมดาเลยปยากล้วยสวยมากเลยกล้วยน้ำว้าก็เป่งอย่าแตกพอกับยายเมเลย
อืม
แล้วก็เป็นทั้งเครือเลยเป็นสิบเครือเลยพ่อก็ว่าเนี่ย
เนี่ย เออเออวันดีนะ
เอากล้วยไปไว้บนศาลพระภูมิเลยนะ
เรื่องกล้วยกล้วยจ้ะ
แต่จะได้สำเร็จไงกล้วย
แม่ เออเรื่องง่ายๆไงกล้วยเออ
นี้ทนายเขาก็บอกว่าอาจารย์
เออ
ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงตรงนั้นแต่ว่าผมอะเข้าข้างอยู่ข้างอาจารย์เสมอเนี่ยอาจารย์ลองคิดดูสิ วันนี้ที่ไปเดินเรื่องนะถ้าผมไม่ไปนะไม่ได้กินหรอก เพราะว่าเขาไม่เซ็นให้หรอกพอออกกองสลาก
โอ้โห ใช่ เออ
ผมเอาไปวิ่งเต้นวิ่งทุกอย่าง
ตกลงแล้วนะก็บอกไปจ้างทนายเลยเออ
ก็เขาก็บอกเขาสุกใจโตไป5,000เงินที่เราให้เข้าไปอ่ะ
เออ
เขาไปสุกใจโตให้พอ
ใช่
เขาบอกผมว่าเราด้วยความซื่อผมไม่โกหกหรอก ผมกับที่เล่าเนี่ยไม่ได้เอาเงินจากอาจารย์อีกหรอก
เออก็เข้าใจเดี๋ยวเขาก็เอาไปทานได้มากกว่านี้อืม
คือ สุกใจโตให้ แล้วเขาก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้วแล้วพออกองสลากยังบอกเลยว่า อาจารย์คนเนี้ยเป็นคนโชคดีนะอาจารย์
อืมอืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกอาจารย์ช่วยตีความ
โชคดีที่มีว่ามีคนช่วยอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนะ
ทนายเขาแปลความหมายว่าน่าจะไม่มีคนไปขึ้นเงิน
โอ้ โอ้
ทนายเขาแปล
โอ้ โอ้
นะ
โอ้
ไม่ต้องคิดกันเองนะสมมุติมีคนไปขึ้นเงินก็เป็นความโชคดีของเรา
ว่าโชคดีนะ เออ เออได้ไม่ต้องไปเสี่ยงใคร
แต่ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องไป
เออแล้วก็คอยอยู่นั้นแหละเออ
แต่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า อาจารย์ตอนเนี้ย หน้าที่เราคือ บนบานศาลกล่าวว่าขอให้ไม่มีคนขึ้นเงินน่ะแต่พอกองสลากก็พูดมาคำหนึ่งว่า
อืม
เขาเป็นคนโชคดีนะอาจารย์
เออ เออเออ
ทนายเขาเลยมาแปลความหมายว่า
เออไปความแต่ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับใครไง
น่า จะไม่มีคนขึ้นเงินแต่เขาไม่บอกไง
ก็มันบอก
ทีนี้ทนายเขาก็เลยบอกว่า ไม่รู้แหละงานเนี้ยมันเขาบอกมันมาก
อืมอืม
คือเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเมืองกาญเขาจะมานั่งมารอจดหมาย
เอออยากดูนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องโทรหาไอเนนว่าถ้ามีจดหมายมาที่ EMS มาที่ตำรวจอ่ะ ให้ยังไม่ต้องไปส่ง ให้บอกอาก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวอาไปรอที่เดียวเพราะว่า
โอ้มาดูก่อน คือ
มันจะได้เปิดพร้อม
ก็เปิดไม่ได้เข้ามาให้เปิดอืม
ต้องเปิดพร้อมกันไงเราจะได้ไปรอ
ตามรับราชการอืม
เราเสียตังค์ให้ตำรวจไปแล้วไง
เออ
ตำรวจนะเซ็นไปแล้วนะเจ๊
ก็ใช่สิบอกเออเป็นทุกที
จ้าหมดทุกที่เพราะว่าไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นคนของเราไง
อืม โอ้โหทำไมมีเจ้าของไม่มีคนเลยอ่ะ
ทนายบอกอาจารย์จ้ะ
เขาจึงได้พูดว่าคนดวงเดียวดีโชคดีอ่ะ
แต่เมื่อคืนฝันดีไง
กล้วยกล้วยพอนั่นน่ะเรื่องคือกล้วย
เมื่อคืนเจอกล้วยอะไรสวยอย่างนั้นเลยพระยา เต็มศาลพระภูมิพระยาเลย
เรื่องกล้วยกล้วยจ้ะโอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้พระยาลองไว้ศาลพระภูมิให้หน่อยสิไม่มีเวลาไป ว่าบอกเจ้าที่เจ้าทางถิ่นเกิดน่ะ ว่า ลูก จะสุข 30 ล้านเนี่ยจะไปรับใช้ถิ่นเกิด
เดี๋ยวบอกเขาจ่าให้เย็นไม่ดีนะ
จะไปดูแลปู่ย่าตายาย เหมือนว่าเขาสั่งเขาบอกอะไรฉันไว้สักอย่างหรือพ่อแต่ฉันจำไม่ได้ มันเหมือนหันไปศาลพระภูมิอ่ะมีแต่กล้วยเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้ก็พอไม่ได้พอไม่
กล้วย
ไหนแต่ไม่เห็นโผล่
น้ำว้าน่ะ
ฟันดีมากเลยนะเรื่องกล้วยเอาให้บอกประหยัดใส่ใจ
อีเจต้องจุดธูปบอกปู่ย่าตายายว่าอยากให้เรื่องเนี่ย สำเร็จด้วยดีไม่ต้องมีศัตรูไม่ต้องมีอะไร ให้มันสำเร็จผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะว่า
ทุกเคยเรา
ต้องไว้ที่ศาล
ลูกมั่น
ไว้ที่ศาลพระภูมิอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนศาลเห็นศาลพระภูมิแล้วฉันก็ไว้ไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะไว้กลางแจ้งอีก เพราะว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไว้
มีความรู้สึกว่าพ่อบอกอะไรไม่รู้แหละ อ๋อเหมือนว่า ศาลพระภูมิเนี่ยนอนได้นะเขาว่าเนี่ยนอนได้ศาลพระภูมิเนี่ย
เขาก็ไหว้บอกจริงเลยจ้าที่ว่าอีห้องพระกัตนภูมิว่าถ้ารวยจะทำสนภูมิใหม่นะเขาบอกเขาเลยนะ
เนี่ยมันฝันว่ากล้วยเต็มศาลพระภูมิเลยเจ๊ กล้วยแบบ
ก็ต้องขึ้น
กล้วยน้ำว้าแบบลูกเป่งๆอย่าแป๊กเลย
ศาลภูมิใหม่งั้นนะสิว่าใช่ไม่เป็นไร
ทีนี้เราก็ วันนี้ก็ยิ้มมีความสุขทั้งวันเพราะว่าฝันดีไงทีนี้พอบ่ายทนายเขาส่งมาบอกอาจารย์แพ็คส่งลงซองเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวมาไว้ก่อน
แต่ทางผอ.กองสลากเขาบอก อาจารย์เขาเป็นคนโชคดีนะเขาพูดเนี่ย
นี่
ทีนี้ทนายเขาบอกช่วยแปลหน่อยสิช่วยแปลหน่อยสิ
เออใช่
ทนาย เราก็บอกว่าทนายแปลไม่ถูก เพราะว่า บอก ขอให้เราโชคดีอย่างนั้นเถอะทนายเขาบอกเนี่ย
เดี๋ยวก็ตามกติกาที่ปีถ้าไม่มีคนไป
ก็เห็นผอ.กองสลากเขาบอกให้เราฟ้องศาลได้เลยศาลสั่งให้จ่ายก็จ่ายได้เลยเพราะเรามีหลักฐานหมดทุกอย่างแล้ว
อ๋อ อ๋อ คนโว้ย
เห็นทนายเขาบอกนะ แล้วทนายคนเนี้ยตัวยากไปตัวมาเขาเป็นคนดีนะ
เรื่องงานสิ
เขาเป็นคนที่กล้าไปหมดทุกอย่างเลย
ไม่กลัวอะไร
ตอนนี้อีเฮียมันก็โทรมา
เธอห้าขาเนี่ยก็ว่าลงคุยแต่มันก็กลัวเป็น
แล้วบอกอีเจมันก็เลย ไปตามว่าอีเจว่าไงอีเจมันบอกแม่สั่งมาให้มีเรื่องแม่สั่งไว้ แล้วแม่มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล
ก็ตึงว่า
ไอ้ตาลบอกเหมือนคนละยุค ยุคนี้ดาราก็ขึ้นกันทุกวัน ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งหมดอีก
เดี๋ยวคุยกับอีเน่ว่าไงกัน
ครับพี่น้องครับ ชัดไหมครับ ทำทุกรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะได้ประโยชน์เพื่อที่จะได้เอาเปรียบ นะครับ ทุกรูปแบบในการทำนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เนนเอ้ยอาเอง
ครับครับครับ
เนนเดี๋ยวมันมีจดหมายของร้อยโทจิรยุทธ์หนูจดชื่อไว้หน่อยนะ ร้อยโทจิรยุทธ์มาที่โรงพัก
ร้อยโทจิรยุทธ์
มันเป็นจดหมายลงทะเบียนEMS นะจากกองสลากนะ มันจะเป็นจดหมายลงทะเบียน
ไปครับ
EMS นะ จากกองสลากอ่ะหนูยังไม่ต้องไปส่งให้เขานะหนูโทรหาอานิดนึงถ้าจดหมายมานะ เพราะมันเป็นจดหมายที่เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ที่อาหาย
ร้อยโทจีรยุทธ์
จิรยุทธ์
จิรยุทธ์
สผอ.เมืองกาญอ่ะ
มันเป็น EMS เป็นเลยครับ
เป็น EMS แล้วก็มีซองสีน้ำตาลใส่ซองมา
มีเลขไหมครับมัน
EMS เขาส่งมาจากกรุงเทพจากกองสลาก เรื่องลอตเตอรี่อานั่นแหละทีนี้ร้อยเวรเขาจะต้องรับเรื่องก่อนไง ทีเนี้ยจดหมายมันเพิ่งส่งมาเมื่อวานมัน EMS มันจะถึงวันนี้มั้ยลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับแล้วช่วงเทปใช่ไหมน่าจะถึงนะ
ถึงไหม เขา
ครับครับ
ส่งมาเมื่อวานแต่ถ้าเกิดถึงแล้วหนูโทรหาอาหน่อยนะยังไม่ต้องเอาไปให้เขาหนูต้องเป็นคนเอาไปให้ใช่ไหมล่ะ หรือเป็นคนอื่น
เป็นคนอื่นครับ
หนูดักไว้ก่อนได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมให้มันช่วยครับ
จิรยุทธ์นะเดี๋ยวบอกนามสกุลตอนนี้มันอยู่ในรถไงเดี๋ยวโทรไปบอกให้นามสกุลอะไร
ครับครับครับ
โอเคขอบคุณลูก
พี่น้องครับผมได้มีการติดต่อ นะครับกับกรมสรรพากรสำนักงานใหญ่นะครับ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะมีการ นะครับ ยื่น ตรวจสอบการเสียภาษีย้อนหลัง นะครับ5 ปี ของเจ๊กอนะครับ ที่เป็น คนขายลอตเตอรี่ ที่ตลาดเรดซิตี้นะครับซึ่ง ได้มีการพูดต่อพี่น้องประชาชน นะครับว่า ได้มีการซื้อหวยนะครับ งวดละ1 ล้านบาทนะครับ งวดละ1 ล้านบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อหวยงวดละ1 ล้านบาทนะครับ เท่ากับปีหนึ่งคุณจะมีรายได้ในการซื้อหวยใน24 ล้านบาท ซึ่งตามกฎหมายนะครับของสรรพากร มีรายได้เกิน1,800,000 บาทนะครับต่อปี จะต้องยื่นจดภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับ ดังนั้น ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ 10 โมงนะครับ ผมจะไปยื่นหนังสือต่อ อธิบดีกรมสรรพากรนะครับ ในการ ตรวจสอบภาษีนะครับย้อนหลัง ของเจ๊กอที่ตลาดเรดซิตี้นะครับ คนเดียวนะครับที่ผมตรวจสอบเพราะเนื่องจากว่า คุยนักหนาว่า นะครับ มีรายได้จากการขายลอตเตอรี่นะครับ จำนวนมากนะครับดังนั้นจึง จะไปยื่นอธิบดีกรมสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลัง5 ปี เจ๊กอที่ตลาดเรดซิตี้นะครับ ก็ นี่เป็นมาตรการนะครับในการทำงานเชิงรุก ของชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับ ที่จะมีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังเจ๊กอนะครับ ที่มีรายได้จากการขายลอตเตอรี่นะครับ ดังนั้นนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า จากการที่เขายืนยันนะครับต่อสื่อมวลชนโดยเฉพาะ ช่องช่องหนึ่งนะครับว่า ซื้อหวยนะครับงวดละ1 ล้านบาทนะครับ ดังนั้น ชมรมนิติกรรม ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับ ในการ ตรวจสอบภาษีย้อนหลังของเจ๊กอนะครับ5 ปี นี่คือการเด็ดปีกนะครับ เลสซิตี้ ในด้านเชิงรุกของ ชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับ ต้องบอกเลยว่า อันนี้ ไม่ได้รังแกนะครับแต่จะเป็นการตรวจสอบ นะครับการเสียภาษีของเจ๊กอ นะครับ โดยเราจะมีการ ยื่น ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งได้มีการนัดหมายกับทางกรมสรรพากรสำนักงานใหญ่นะครับ ที่ซอยอารีไว้เรียบร้อยนะครับเวลา 10 นาฬิกา นะครับจะมีการยื่นการเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะครับสำหรับเจ๊กอนะครับ ที่มีรายได้จากการขายลอตเตอรี่นะครับมาอย่างยาวนานมากกว่า5 ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า อันนี้นะครับจะเป็นการทำงานเชิงรุกนอกจากนี้จะมีการนะครับทำเรื่องเสนอถึงนะครับ ผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับ แล้วก็ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ในการกวาดล้างเจ้ามือหวยใต้ดินนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีในงวดที่ 1 มิถุนายน 2561 ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการพบว่าผู้ขายลอตเตอรี่นะครับในตลาดเรดซิตี้นะครับ ตามที่ปรากฏในคลิปเสียงนะครับที่มีเจ๊เซียมอะไรต่างๆนะครับทำการขายหวยใต้ดินให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการมอมเมานะครับให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทางชมรมนิติกรรมจะทำงานเชิงรุกด้วยการเสนอนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7แล้วก็ท่านผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับเพื่อกวาดล้างนะครับ หวยใต้ดินในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับให้สิ้นซากนะครับ ซึ่งในวันจันทร์นี้นะครับจะมีการยื่นหนังสือ หลายแห่งนะครับเพื่อให้มีการดำเนินการเอาผิดกับเจ้ามือหวยใต้ดินในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ปรากฏคลิปเสียงอย่างชัดเจนนะครับว่ามีการขายหวยใต้ดินนะครับแต่ละงวดหลายล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับนอกจากนี้นะครับจะมีการ นะครับยื่นอธิบดีกรมสรรพากรในการตรวจสอบภาษีย้อนหลังเจ๊กอนะครับที่ตลาดเรดซิตี้นะครับ เป็นรายแรกนะครับที่เราจะมีการทำงานเชิงรุกในเรื่องของการตรวจสอบการเสียภาษีนะครับซึ่ง รายได้ทั้งหมดต่อปีนะครับ24 ล้านบาทตามที่ปรากฏในการให้สัมภาษณ์นะครับของสื่อมวลชนดังนั้น ตามกฎหมายจะต้องมีการจดนิติบุคคลหรือจดภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับซึ่งเราได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับไม่ปรากฏว่าเจ๊กอได้มีการเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นจึงมีการดำเนินการเชิงรุกในการยื่นอธิบดีกรมสรรพากรสำนักงานใหญ่ในวันจันทร์นี้นะครับ